สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจตำรวจป่าศรัทธาธรรม ตามรอยทางรอยธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการศึกษาแนวทางในการดำเนินชีวิตอีกต่อไป วันนี้นำเสนอการฟังธรรมะอย่างไรให้ได้บุญ การฟังธรรมะแล้วได้บุญนั้น ธรรมะที่เราฟังต้องเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า และเราต้องตั้งใจฟัง และพยายามทำความเข้าใจเราจึงจะได้บุญนะครับ การฟังธรรมเป็นมงคล เพราะว่าช่วยให้เราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต หากเรานำธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาความทุกข์ใจให้หมดไปได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการฟังธรรมไว้ดังต่อไปนี้ 1. ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง 2. สิ่งที่เคยฟังมาแล้ว หากยังไม่เข้าใจก็จะเข้าใจยิ่งขึ้น 3. บรรเทาความสงสัย 4. ทำให้เห็นความถูกต้อง 5. ทำให้จิตใจผ่องใส การฟังธรรมแล้วได้บุญนั้นเป็นอย่างไร ไม่ได้หมายถึงการที่เราไปนั่งอยู่ในที่ที่มีพระกำลังแสดงธรรม แล้วเราจะได้บุญนะ การจะได้บุญนั้น ธรรมะที่เราฟังจะต้องเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า และเราต้องตั้งใจฟัง พยายามทำความเข้าใจ เราจึงจะได้บุญ เพราะการฟังธรรมจะช่วยให้จิตใจที่เป็นอกุศล เปลี่ยนมาเป็นจิตใจที่เป็นกุศลได้ เมื่อจิตใจที่เป็นกุศลเกิดขึ้น เราก็จะได้บุญ การฟังธรรมถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆ เพราะคนในสมัยพระพุทธกาลจำนวนมาก บรรลุโสดาบัน บรรลุอรหันต์ได้ด้วยการฟังธรรมเพียงอย่างเดียว การฟังธรรมจึงเป็นเครื่องมือที่ขัดเกลาจิตใจได้ดีอีกอย่างหนึ่ง คนชั่วเลิกทำชั่วก็เพราะได้ฟังธรรม คนดีทำดีมากขึ้นก็เพราะได้ฟังธรรม หันมาถือศีลห้า หยุดการทำบาปและนั่งสมาธิ ก็เพราะได้ฟังธรรม ใครที่ไม่ยอมฟังธรรมก็จะพลาดโอกาสอย่างหนึ่ง ที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้น นอกจากการฟังธรรมโดยตรงแล้ว การอ่านหนังสือธรรมะ หรือพระไตรปิฎกก็จะสามารถพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นในลักษณะใกล้เคียงกันได้ ทั้งนี้การฟังธรรมไม่ได้จำกัดว่าจะต้องฟังจากพระเท่านั้น ฆราวาสที่มีความรู้ทางธรรม และได้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน ก็สามารถแสดงธรรม หรือบอกเล่า หรือแนะนำธรรมให้เราฟังได้ด้วยเช่นกัน ตามรอยทางรอยธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ขอให้ทุกท่านทุกคนนำไปปฏิบัติ ได้ผลประการใดนำมาบอกกล่าวให้กับลูกหลานได้รับทราบ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข อย่าลืมกดติดตามไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ